จะค้นหาภารกิจหน้าที่ตัวเองอย่างไร เราไม่ต้องไปตัดสิน หรือต้องลากจูงยัดเยียดความเชื่อใดๆ ให้เขามาเหมือนตน เพราะทุกคนมีสิทธิ์ทางเลือกเสรีของเขาเองอยู่แล้ว เขาทำงานของเขา เราทำกิจของเรา ไม่ว่าเขาจะเดินไปทางใด ทั้งทางโลก ธรรม โลกี ทุกคนต่างทำหน้าที่ ปั่นขึ้นความหลากหลาย บวก ลบ คูณ หาร ให้กับสังสารวัฏ ได้ดำเนินเรื่องราวทั้งสิ้นอยู่แล้ว ทุกคนจึงเป็นน็อตที่สำคัญในแต่ละบทบาท แบบฉบับของตนเอง แล้วเราจะรู้หรือค้นหาหน้าที่ของตนเองได้อย่างไรดีล่ะ บางคนหามาตั้งค่อนข้างชีวิตก็หาไม่พบสักที ช่างเหนื่อยเสียเหลือเกิน ตอบ ก็ไม่ต้องไปตามหาให้เหนื่อยหรอกครับ เพียงเดินตามความสุขของตนเอง ที่เป็นสุขจริงๆไป เมื่อวันใดเรื่องราวทั้งปวงตกผลึก เราจะเกิดแรงบันดาลใจ จะกระตือรือร้น และเต็มใจที่จะทำหน้าที่ของเขาเอง จากสุขภายใน เพราะจิตวิญญาณเขาฉลาด เก่งกว่าเราเยอะ เขาจะผลักดัน ส่งแรงบันดาลใจทั้งมวล ให้เราเองเมื่อถึงวาระ เวลาโอกาสอันเหมาะสม จะพร้อมสมบูรณ์ ได้อย่างลงตัวของเขาเอง และเมื่อเราเต็มใจ และสุขที่จะอยากจะทำเอง จึงไม่ต้องเข้าไปเพียร พยายามหรือมีอุปสรรคใดๆ เข้ามาขวางทางได้เลย โอ้ มันช่างง่ายดายอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ แรงบันดาลสุข จากจิตเดิมแท้ เขาง่ายๆเช่นนั้นล่ะครับ โดย นพอัศวะ อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ